เขาคนนี้กำลังทำอะไรเนี่ย
กำลังยืนนะพี่
เขาไม่รู้เว้ย
พี่มีน้ำมันไหมน้ำมัน
น้ำมันใช่ไหม
ย้ายถอยก่อนเดี๋ยวมันโดน
น้ำมันนะ รถนะ รถถอยนะ เราต้องไปถอยรถป้ายแดงหน่อยเลยใช่ไหม อ่ะรถถอยแล้ว
ไม่ติดหลังพี่ไอเห็นน้ำมัน
ครับผม สุดยอดจริง
ๆถ่ายไปด้วยพี่ถ่ายไปด้วย
ไม่ถ่ายหรอก
ทำไม
กูกด record ตั้งนานแล้ว
อะไร
ไปแล้วไฟวิ่งไปแล้ว
ไม่เชื่อ
ไฟวิ่งไปแล้ว
ช้าเว้ยมันช้า
มันจะ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าตั้มเย็ดเค อมตะ รู้ป่ะเพราะอะไรก็เขาอยู่ในที่ อันเดียวกับเราอะสิโถ่เอ้ย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในรายการ วอล Channel Channel นะครับผมวันนี้ ไอจะพามาดูอะไรกันครับน้องเจิ้นครับโอ๊ย
มาดูเกย์
อ้าวไอลิสเอ้ยไม่ใช่
ไอโฟกหรือเปล่า
เออไอโฟก
ไม่ได้เกย์นะครับ
เอา นี่กูเข้าใจผิดมาตลอดเลยใช่ไหม
ไม่ได้เข้าใจผิดไอโฟกมันเข้าใจผิดมันเข้าใจผิดมันตัวเองไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่เกย์อ๋อ
<laughs>
โอ้ย
ไปโอ้ยดูคลื่นนี่โอ้แถวนี้นี่โทรศัพท์ได้ คลื่นเยอะเหลือเกิน
ขึ้นเยอะเลย
ดู drift แบบ professional นี่ดูนี่ถอยหลังไปนู่นเลยนี่ จอดรถไปซื้อปลาต้องโกกัน
เจอ drift อย่างนี้นี่หัวร้อนเลย เอ้า แล้วออกจริงนะเนี่ย ปาขับไปเลยขับไปเลย ขับไปเลย
ยังไงวะ
ชนแม่งเลยจ้าการ
เฮ้ยจังเลย
เฮ้ยใจเย็น
ไม่มีกระสุน
จังแรดเหรอเอ้ยน้ำปลาล่าเปล่า
เออว่ะ นี่แต่จังไรนี่ต้องอันนี้นี่ต้องอันนี้ต้องอันนี้
เออจังไร
นี่ต้องอันนี้
ในจังแรดในจังแรด
พี่จะทำอะไร
ขับอยู่นี่หว่า ผมขับก็ได้อยากขับ
ไปส่งตรงนู้นแป๊บนึงขอเวลาแป๊บ มองอะไร เอาฆ่าไม่ได้ด้วยนะ โอ้ย my god รถกูโอ้ my god เฮ้ยรถคันนี้แม่งเฟี้ยวว่ะ
เดี๋ยวถอยไปรับ
ประตูหลุด ประตูหลุด
รถคันนี้แม่งเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยมาขับรถคันนี้มาขับรถคันนี้เอาจ้าจ้า
รถคันใหม่ใน GTA หรือเปล่าวะเนี่ย เอ้ยพี่คันนี้ไม่มีขยะคันนี้ไม่มีขยะ อ้าวยิงไม่โดน
เออ
คันนี้ไม่มีขยะ
ตำจวดมาแล้วตำจวดมาแล้วตำจวดมาแล้ว what the fuck
ต้องหาเลเตอร์เลยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เราเพิ่งรู้ว่าการที่มีรถอยู่ข้างหลังนี่มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะเจิ้น
โอ้ย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ไม่น่าถาม
ได้
พี่ไอ้
พี่มันพี่ลืมคนบางคนนะ
ดูดิดูดิ เฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเรือลงเรือลง
เฮ้ย
เฮ้ยรถตกแล้วรถตกแล้ว
เย้ตื้อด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 ื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ ไปเราไปขี่ไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า
ไป
โอเคนะครับก่อนที่เราจะออกไปเที่ยวกันนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวเรือไอ เก็บปลานะครับผมคันนี้ก่อนนะฮะลำนี้นะครับผม เรา
ตอนชุด
มา
Don't shoot me don't shoot
ส่วนข้างหลังนะฮะเป็นอันนี้อะไรนะเป็นรูทใช่ไหมเชือกใช่ป่ะ
นะเป็นเกย์
รถ
รถตาแน่แน่ ตาแน่แน่แน่
แต่
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นที่แบบดึงมานะฮะผมดึงปลาขึ้นมานะฮะปลบละจบเรียบเลย
เฮ้ยโป๊ะโป๊ะพี่โป๊ะ
ห้องข้างล่างนี่ เฮ้ยห้องข้างล่างมันคือห้องอะไรวะห้องน่าจะเป็นห้องแบบเก็บของนั่นแหละนะฮะ
พี่ไอ้
แต่ เฮ้ยมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยจะตกจะตกขึ้นมาขึ้นมา
ข้างหน้าเราก็จะมีนี่ให้ด้วยนะครับผมมันเป็น ไม่พี่มารีวิว
โดดน้ำ
มันเป็นอะไรนะเป็นยางใช่ไหมเจิ้นใช่ไหม ยางกันชน
ชนกันชน
กันชน อะตอมกันชนอะไรก็ นะฮะแล้วก็ตะไคร่น้ำมากมายนะครับผมผ่านศึกในการไปจับปลามา ค่อนข้างเยอะนะฮะโอ้โหอันนี้หางเสือครับผมเอาพี่เสือหางพี่เสือ
อ้าวพี่เสือ
เฮ้ยพี่
นะฮะ
มีหางด้วยเหรอ
จะถัดไป
อ้าวพี่เสือเป็นควายเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวพูดอย่างนั้นสิ
นะฮะก็เป็นประมาณนี้นะฮะเรือแล้วก็มีล้อข้างๆนะครับผมระวังโดนล้อด้วยนะเขินเลย
จะได้ยินเสือพีท
ไอ
โอเคมาครับขึ้นกันดีกว่านะครับผม ไปครับเด็กเดินเรือเดินไปเลย นะฮะข้างหลังนี้เจิ้นมันเอาสามารถเอารถมาจอดได้ด้วยใช่ไหม
ได้
แบบเมื่อกี้ไงฮะแล้วเรือข้างหลังมันก็จะยุบนั่นเองเนี่ย
เลยยกล้อนั่นเอง
ไม่ มันไม่ใช่ยุคปกติอะ ไม่ไปกับเรือ
ถ้า สำหรับคนที่อยากดูคลิปที่ผม นั่งเรือนี้ไปข้างนอกแมปนะครับผมก็ไปหาดูกันได้นะครับผมอะไรนะมุกควายใช่ไหมเจิ้นตอนนั้นเจิ้นมาป่าวะ
ไม่รู้
ที่มีพี่เกมอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
วันนั้นไม่น่ามานี่เท่าลำคล้ายๆคันนี้มา
น่าลองไปหาดูนะครับผมมุกควายใน GTA นะฮะก็จะมีนะครับผมอ่ะอันนี้คือปล่องควันนะผมปล่องควันนี่เอาแบบจุดไฟปุ๊บขอไฟลอยหน่อยนะ เสียงแต่นี่เสียงแต่มีธงนะครับผมธงนะธงประเทศอะไรเนี่ย
ที่จริงอันนี้มันควรจะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะแต่ดูสีดิ
เจ็ด ธงประเทศไม่ใจไรโตยอะเจ็ดดูไกลๆอะ
มันควรจะเป็น อันนี้ธงประเทศอะไรเนี่ย
เนี่ยอันตรงประเทศขี้หรือเปล่าเนี่ยสี
ไออันข้างล่างเนี่ย
สีน้ำตาล
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่ใจไรโตยอะธงประเทศจะไม่ใจไรโตย
นี่มันธงอมตะนี่หว่ายิงไม่เป็นไรเลย
ไม่ผ่านด้วยไม่ฮัลโหล
เจิ้น ถ้าพี่ยิงอันนี้ผ่านไป โอ้ผ่านเว้ยผ่านเว้ยเกือบไม่ละกูเกือบไม่ละกู
ผ่าน ของดีของดี จังแรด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 
อ่ะ โอ้ยตก
เอฟเฟกต์หลังเอฟเฟกต์ข้างหลังเอฟเฟกต์ข้างหลังตูม
หนังฮอลลีวูด
เจิ้นเจิ้นเจิ้นเคยเห็นฟาร่าไหมเจิ้น เจิ้นฟาร่าตกน้ำ โอ้ไม่พระเจ้าจอร์จมันจอดเรือ
มันจอดไหม
ไปเลยไปเลย
พี่ข้างหลังมีอุปสรรคดูข้างหลังอะไรระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเนี่ย
อ๋อปลาวานโดด
พระวาน
เอาวานโดดได้
อุ้ยอุ้ย
แล้วพี่เจิ้นไต ตัดคลิปไปนะโคตรยาว
เฮ้ยนี่นี่นี่เจิ้นเจิ้นเจิ้นมาดูไอ้ตัวข้างในนี่
นี่ไงช่วยบังกระจกให้เผื่อมองไม่เห็น
เฮ้ยเจิ้นอันเนี้ย ที่มือพี่อะเจิ้น
มาจัดการเลย
เฮ้ย
มาเลย
ยิงหัว
พี่ไอออกพี่ไอออกพี่ไอออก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 
ยิงหัว เฮ้ยเดี๋ยวเรือระเบิดเอ้ย โอ้ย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  ขาอ่อน
พี่ไอดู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 
ขับเรือไปใส่ลูกกระจอก
ดูดูนะ
ฮะ
นะดูดูในมือผมดีนะ
อ่ะ ดู
ถ้ามันปาไม่ไปขึ้นมานะพี่เจิ้น
เฮ้ยโอ้โหนึกว่าปลาตกน้ำไอ้เจิ้นไปเป็นแจ็คกะโลกันเนี่ย
ปลาตกน้ำนี่ เป็นคนดีนะคนที่ทำปลาตกน้ำอ่ะคนดี
ทำไมออกไม่ได้
ทำไมมันกระโดดไม่ได้วะ
นี่กูอย่างนี้ก็ได้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเกิร์ลเต็ปจุกมาสเตอร์ นี่ดู
พี่ต้องทำท่าพีทเลย2 นิ้วอะ
เจอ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 
พี่เจิ้นระวังล่วงนะพี่เจิ้น
เออไม่ล่วงหรอก ไงไปสละลายแรก
ขี่ไปเลยขี่ไปเลยไม่ต้องจอด
เฮ้ยอ้าวนั่นไ
ทำไมล่วงเหรอ
ต้องจอดมันต้องจอดใช่ไหม
ต้องจอดแล้วแหละ
ต้องจอด โอเคเดี๋ยวเราไปตัดไปถึงฉากตอนที่ออกไปข้างนอกกันดีกว่านะฮะ เจิ้น
ฮะ
มีสูตรหาปลาไงนะ
อ่ะมันต้องใช้ไฟล่อต้องใช้ไฟล่อปลา
อ่ะล่อกันเยอะอ่ะล่อเดี๋ยวพี่ล่อด้วย
รอ เฮ้ยมีปลาสีขาวปลาสีขาวปลาวานปลาวาน
ฉีด
เจอปลาวาน
ไอ้แคสไม่ฉีดไปเผื่อเจอปลาเดี๋ยวพี่จะลงไปจับละ ฉีดไปฉีด
เฮ้ยเจ้าปลาขาว
กูลงไปล่อแม่งแบบ เจิ้นบอกกูยืน
ปลาขาวปลาขาวปีนเรือพี่
โฟ ขับโฟขับอะไรโฟ
กูขึ้นทันว่ะ
ปลาขาวปีนเรือ
เอา ไม่ตกเหรอ
ไม่เชื่อปลาขาวด้วย
คนบ้าแล้วอยู่ใกล้ๆเองฝันไม่โดน
แล้วมีดตั้งคมฟันไปแล้วรอบหนึ่งแม่งไม่ตาย
ดูดิ เอา
เอา
อะไรของเจิ้นวะ เอา
ปากฟองเป็นเสียงให้นี่มาก
เสียงแต่
เฮ้ยโฟกขับมั่งดิ
ลอย อยากจะโยนทิ้งตัวลงจอนเพื่อลืมมันใจ
ลอย
อันนั้นเพลงลอย
เอาล่ะ
พี่เราลอยเป็นแฮร์รี่มาเป็น
อ๋อลอย เป็น ใช่
ลอยลอยนี่บินได้เลย
<laughs> บินได้เป็นแบบไหนแบบนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พัง
ทำไมเมื่อกี้แพ้ไม่ใช้อันที่มันระเบิดตุ้มตามได้อะ
โอ้ย เฮ้ยจตูนปากเป็ดแฮร์รี่
เฮ้ยแคทสมิธขึ้นมาข้างหลังหน่อย
ทำไมอ่ะ
นอนไปนอนแล้ว
พี่เกียรติ
ขี้เกียจนอน ก็โอเคนะ
พี่ไอ้นอนกี่ทุ่มพี่เฮ้ยพี่ไอ้ ไฟเทค อย่าพี่มันไฟเทค
ไม่ไงเดี๋ยวคนเขามองไม่เห็นไงว่ามี เรืออยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาชนอะไรอย่างงี้ ไม่เห็นอ่ะมันจะมีแบบ
ผมว่านะมันน่าจะบึ้มนะพี่อย่าเผลอคนตัวจีนะ
เฮ้ยไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางกดตัวจีแน่นอนนี่วาง ไว้ข้างท้ายด้วยนี่เป็นยังไงล่ะ ไว้ตรงนี้ด้วยนะไว้ตรงนี้ด้วยโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ตะเลิด
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไอ้เจิ้น
หืม
ไอ้เจี้ยน
อะไร
ร่วง พี่เจิ้นดูไฟดิมันไฟกระพริบด้วย
ถ้าพี่ตายอ่ะ พี่ก็ไม่ตายหรอกเว้ย
ทำไม
พี่อะตายคนอื่นอะไม่ตายเพราะมันคือระเบิดพี่
เฮ้ยเรือก็พังนะ
เรือพังใช่ แล้วพวกมึงก็จะอยู่ที่นี่กันไงแล้วส่วนกูจะกลับไปอยู่ที่ฝั่งไง
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เพราะฉะนั้น
เฮ้ยผมอ้าว เดี๋ยว
ไอ้เจิ้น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 ไม่ต้องขึ้นมาเจิ้น
ไปนอนเดี๋ยว
เจิ้น
ขี้เกียจเล่นโอเวอร์อะ
เจิ้นเจิ้นว่ายหนีออกจากที่นี่เจิ้น
ไอ้เหี้ย <laughs> บินได้
เออ
เฮ้ยไปเฮ้ยเที่ยวหน่อยเอ้ยนี่กลายเป็นเรือสงครามมั้ยเนี่ยเฮ้ย ไปตาม
ลงสร้าง
มันลง มันดำลงมาแล้ว
ตามนี่ตามเรือตามเรือตามเรือนี่เป็นไงอะเรือในตำนานครับ
ตอนนี้ผมอยู่ในเรือ
ผมจะเข้าไปในห้องเรือได้ไงวะ
ตอนนี้เข้ามาในห้องเรือแล้วเนี่ย
เข้าด้วยเข้าด้วยเออเข้าได้แล้ว
กำลังไปกำลังไป
พี่ไอ้
<laughs> กำลังไป
เข้าแล้วพี่
เข้ามาแล้วกูมาจับเฮ้ยทำไมในนี้มันมีปลาอะไรด้วยเนี่ย
พี่ลาก่อน ลาก่อน
โอ้
ลาก่อน
นะเรือก็เป็นประมาณนี้นะกันนะฮะสำหรับเรือนะครับผมทั้งใต้ทะเลแล้วก็บนทะเลแล้วก็ข้างใต้ทะเลนะฮะก็คล้ายๆกันครับเป็นเรือเหมือนกันครับผม
เลย
นะครับแต่อันนี้ก็จะผิวคล้ำๆหน่อยนะฮะ โอเคเราไปดูข้างล่างกันหน่อยฮะก่อนที่เราจะตายนะครับผม
เกิดตรงไหนเนี่ย
เป็นอะไรที่สวยงามครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมกูตายแล้วฮะ โอเคนะครับก็ถ้าชอบก็ <coughs> เนี่ยครับผมก็กดถูกใจกด <laughs> Subscribe
ใจ
ให้ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะเจอกันครับผมเดี๋ยวเจ้า
เดี๋ยว
ไอ้ ฟักเอ้ย
อ่ะเฮ้ยอะไรวะ
ไอ้นอนเฉยเลยพี่แกผมเห็นในกล้อง
ไม่
อันนี้เสร็จยังเนี่ย
ใกล้เสร็จแล้วเอ้า
เสร็จแล้ว ผมไปแล้ว
อ้าว
เอาผมไม่ได้ตั้งใจ
แก
เอ้ย
<laughs>